วันนี้เราจะไปกดตังค์กันนะคะ เนื่องจากว่าเรามาจุดประสงค์ของเราวันนี้มา มาดูถ้วยนะคะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ
ไปไปกดไปกดตังค์ไปซื้อของ
เดี๋ยวจะไปกดตังค์ก่อนไปซื้อของก่อน ไปซื้อเสื้อ ไปซื้ออะไรก่อน มาทั้งทีต้องเอาให้คุ้ม
เราต้องสนับสนุนสโมสร
สโมสรที่รัก <laughs> โอเค ไปกันค่ะ
เป็นลิเวอร์พูลเต็ม เพียมาแล้วครับ ใส่ชุดนักศึกษาครับ เพียใส่ชุดนักศึกษาครับกำลังจะขึ้น ถ่ายรูปครับ ขึ้นถ่ายรูป
อันนี้ก็คือนะคะ คนมารอต่อคิวนะคะ ที่จะมาถ่ายรูปกับถ้วยนะคะ นี่มีรูปแบบนี้รูปแบบจริงๆนะคะ บางคนก็เอาผ้ามาด้วย ใส่เสื้อลิเวอร์พูลโอ้โห ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเป็นแฟนคลับลิเวอร์พูล โอ้โห นี่นี่นี่ แล้วมีทุกคนคิดว่าแฟนคลับลิเวอร์พูลอย่างพี่อาร์ตจะพลาดนะคะ งานนี้เห็นนางไหมคะ เห็นนางไหมคะ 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 นี่นะคะว่าคนนี้อาร์ตจะพลาดนะคะ โบกไม้โบกมือโบกไม้โบกมือ แหมอันนี้คือแบบ แฟนคลับลิเวอร์พูลจะไม่มาได้ยังไงนะคะ แหมดันด้นมาถึงพระรามเก้ากันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อมาถ่ายรูปกับถ้วยนะคะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ โอ้โหด้วยความตื่นเต้นนี่คือยังไม่กลับห้องเลยไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาถ่ายเนี่ย ถึงคิวแล้วจ้ะ ลิเวอร์พูลซีมาแล้วนะคะ อ่ะมาแล้วจ้ะ นี่คือแบบ ดันด้นมาถึงพระรามเก้ายังไม่ไม่มีเวลากลับห้องไปถ่าย
ดีใจมาก
ไหนไหนไหนเดี๋ยวไม่ชัดเดี๋ยวไม่ชัดเดี๋ยวไม่โฟกัส ยังไม่โฟกัสอ่ะเออโอเคโอเคโอ้ยรอ โอ้โหโอ้โหขนาดนั้น นี่คือแบบ
ดีใจมาก
นี่คือแบบถ้าตอนถ้าตอนที่เขาโชว์ตัวนี่ถ้าเกิดเขาไม่อยู่ถ้าเกิดไม่ได้ทำงานนี่คือจะต้องมาถูกปะ โอ้ยอธิบายไม่ถูกจริง
อธิบายไม่ถูก ครั้งแรกที่ได้สัมผัส
โอ้โหดีความดีใจ
โอ้ยสั่นสั่นหมดเลยอ่ะ
อุ้ย ขนาดนั้นเลย แม่วันนี้แบบเป็นตากล้องนะคะวันนี้ไม่ได้แบบอันนี้ ก็นะ เอฟ ซี ลิเวอร์พูลจะไม่มาได้ยังไง
ใช่ปะ
โอ้โหขนาดค่ำมืดปิดขนาดค่ำมืดแค่ไหนก็ยังมา โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าอันนี้เราจะกลับกันเลยปะ
เดี๋ยว
ยังไง
ดูบรรยากาศก่อน
ดูบรรยากาศก่อนโอเค อันนี้เรากำลัง
เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศก่อน
โอเคเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ ก็คือตอนนี้นะคะเรามีแบบภารกิจเร่งด่วนนะคะด่วนแบบด่วนมากๆนะคะนี่คือแบบดูนะคะ ยังอยู่ในชุดนี้ในเวลาจะสองทุ่มแล้วนะคะ ยังไม่ได้กลับห้อง เพราะว่าพี่อาร์ตนะคะ อยู่ดีได้สายมากิ้งกิ้งกิ้งมาแล้วบอกว่าบิวไปรอพี่อยู่หน้ามอแล้วนะแล้วก็ออกมารับแล้วก็ปืดมาพระรามมาพระรามเก้าเลยจ้าเอาพระรามเก้าแล้วก็แบบขี่ อ้อมเซ็นทรัลเนี่ยสามรอบ ที่ขี่ที่ขี่อ้อมเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบไม่เข้ามานะ คือหาทางเข้าไม่ได้แล้วแบบขึ้นสะพานโน้นลงสะพานนี้กว่าจะมาถึงนะคะ ภารกิจที่เร่งด่วนของเราเนี่ยเกือบไม่ทัน เพราะว่าแบบมันเขาให้เวลาแค่ทุ่มสี่สิบนะคะแล้วเรายังมาแบบฉิวเฉียดประมาณทุ่มยี่สิบเรามาถึงนะคะ ยังดีที่มาทันภารกิจของเราในวันนี้นะคะ คือเรามา มามาที่ อ่าที่เขาโชว์นะคะถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะของลิเวอร์พูลนะคะเป็น อ่าสมัยที่ หก แล้วนะคะ นี่คือถ้วยที่ หกรางวัลที่หกที่หกของลิเวอร์พูลแล้วนะคะ นี่คือตื่นเต้น นี่คือไปจับถ้วยมาแล้วแบบมือยังสั่นไม่หายเลยนะคะ นี่แบบกลับห้องนี้จะขูดไว้ขูดใส่กระปุกไว้แล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะหายไปนะคะ ความรู้สึกนี้แบบโอ้โหครั้งแรกตื่นเต้นมาก นี่คือพี่อาร์ตนี่แบบตื่นเต้นกว่านะคะ นี่ตื่นเต้นแล้วนะพี่อาร์ตเนี่ยแบบแฟนคลับตัวจริงนะคะ ตื่นเต้นกว่านะคะภาพบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราก็ให้ดูไปแล้วนะคะ ตอนนี้ หลังจากที่เราไปจับมาแล้วเราก็จะกลับบ้านนะคะ แวะมากินอะไรรองท้องเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกดีมากเลยอะรู้สึกดีมากจริงนะคะ แบบ ที่ได้เห็นแล้วได้จับแบบได้จับได้สัมผัสอะลิเวอร์พูลนะคะสาวกลิเวอร์พูลนะคะ แบบ อันนี้คือสาวกลิเวอร์พูลนะคะแมนยูหลบไปนะคะแมนยูหลบไปนะ <laughs> ถ้าแมนยูมานี่ไม่ครบนะ <laughs> นี่เราเป็นสาวกลิเวอร์พูลนะคะงั้นเอาไว้เจอถ้าแบบครั้งหน้านะคะ ถ้าแบบเกี่ยวกับลิเวอร์พูลเดี๋ยวถ้าแบบมีครั้งหน้าอีกเราก็จะมาอีกนะคะ เราไม่มีพลาดเด็ดขาดนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆเราไปได้เราก็จะไปนะคะ ก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องเบียร์ด้วยนะคะ ช่องนี้นะคะหาวาเอียนของเรานะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายวันนี้กลับและกลับไปอาบน้ำนอนแล้วพรุ่งนี้มีเรียนเช้าอีกนะคะบ๊ายบาย